แล้วเจอแล้วนะคะ อันนี้คือผักบอนแบ้วนะ ของเมืองเฮาเนาะ อันนี้ผักป้อก๊าตี๋เมียนะคะ เดี๋ยวเฮาจะไปแก๋งใส่ผักละนะคะ หายากนะคะ ผักเมืองเมือง ผักเมืองเมือง อันนี้อย่างเนี้ย อ๋อ อันนี้น่าจะดอกข่านะคะ นะคะ เดี๋ยวอันจะซื้อผักนี่ค่ะ มันฮ้องอย่างผักบอนแบ้วนะคะ เอาไปแก๋งใส่ผักป้อก๊านะคะ นี่ก็เป๋นกุ้ง สะตอ เจอแล้วสะตอนะคะ สะตอ สะตอ อยากกินสะตอ อยากกินสะตอกับส้มตำนะคะ สะตอ ที่บ้านไม่กินช่างมัน เดี๋ยวเราไปกินนะคะ โอ้ มีเห็ดเผาะขายด้วยนะ บ่ฮู้มันจะแก่ มันจะอ่อนนะ โดนต้ม โดนต้มฮู้เว้ย ติ๊ดกี่บาทนะ ฮะ อ่อนอยู่เหรอ เห็ดถอบใหม่ เห็ดถอบใหม่ อ๋อ นก นก ฮะ เออ
มันอ่อนนะ
แม่น ปีแล้วบ่ได้กิ๋นสักกำ อันนี้กี่บาทนี่
300 เจ้า
เอาเพื่อนซื้อเห็ดเผาะไปต้มดีกว่า อะ เอาลิ้นเนี่ย เห็ดถอบใหม่นะ เห็ดถอบใหม่นะคะเนี่ย
ของวันเนี้ย ลูกมันปล่อยมาแต่เจ๊าเนี่ย
อ๋อ แล้วเห็ดถอบตังเฮามันบ่เตื้อ ตลาดสดเจดีย์แม่ครัวค่ะ ลิ้นจี่ค่ะ ลิ้นจี่จักรพรรดินะคะ โอ้ เห็ดถอบ เห็ดถอบ เนี่ย เป็นตลาดสดนะคะ ตลาดผลไม้นะ อันนี้ก็น่าจะเห็ดถอบนะ อึ่ง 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 โอ้ นี่เป็นหอย หอยขมนะคะ เด็กน้อยขายหอยขม อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง มันมีไข่ก่อนี่ เห็ดถอบ เห็ดถอบนะ เห็ดถอบกาดเจดีย์แม่ครัวนะ มีลิดน้อยลิดใหญ่นะคะ อ่อนๆ นะคะเนี่ย เห็ดใหม่ค่ะ หน่อไม้สดก็มีนะ
ลองกลับมาซื้ออีก รับรองความสด รับรองความ
วันนี้วันพระนะคะ มันเป็นวันหยุดนะ คนเยอะมากๆ เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวอันได้ผักป้อก๊าไป แล้วก็บอนแบ้วไปนะคะ แล้วก็อะหยังคะ เออ เห็ดถอบ เดี๋ยวไปแก๋งใส่หน่อส้มเนาะ อันนี้เป็นผักหวานป่านะคะ กองพะเนินเทินเทิกเลย ผักหวานป่าอ่อนๆ นะคะเนี่ย อึ่ง อันนี้ผักป้อก๊าตี๋เมียนะ ผักใหม่ๆ ผักป้อก๊าตี๋เมียอึ่ง เดี๋ยว อาจจะปะของกิ๋นเลย